เออเออให้รู้ไปดิรอบเดียวให้รู้ไปดิฮะนี่เราหยุด
ดูดิเนี่ย
แต่เราไม่อ้างลมนะไม่อ้างนะ เมื่อกี้ผมยังไม่อ้างนะ
พูดอะไรสักคำเลย
เออ เออ ไม่มันจะเดี๋ยวต้องมีเกมสองเออ เออ เดี๋ยว นี่แค่เกมแรกเดี๋ยวต้องมีเกมสอง เดี๋ยวมีเกมสองเดี๋ยวก่อน มาสิมาสิอ่อนแข็งขนาดไหนเจ้าฮะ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 เอาเลย เออ เออเอา เออ เอา ให้อยู่หมัดไปเลย เอา
อุ๊บอืม
นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ แน่ อันแน่ลงเลยเหรอ เอาเลยนะ พร้อม เอามาสิ มาสิมาสิ
ขาว
มาสิ มาสิ เดี๋ยวใช่ไหม นี่อ่ะเดี๋ยวแล้วใช่ไหม ไปเอามาอีกคนหนึ่งเลยไป มาสิ ไม่มีอ้าง
อะไรวะ
ไม่
ไม่ได้จับทิศทางไม่ถูกยังไม่ถูก
ไม่ เอา นี่แหละ เอา นี่แหละ นี่แหละ เอานี่แหละ ลงไป นี่แหละมาแล้วเอา นี่แหละอีก นี่แหละโอ้ย นี่เลยอ่ะ เอา นี่แหละ นี่แหละ
เอาไปครับ
เอา นี่แหละ นี่แหละ ลงไป นี่แหละ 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 นี่แหละโอ้ย
หมดแล้ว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 
หมดแล้วหมดแล้ว
สองสามเรียกตัวเหรอ นี่เป็นไงรู้จักยังนะ
รอดมาหรือเปล่า
ไม่มาอย่ามาอย่ามาโน
โอเคเอาไปรอดไปรอด
นะ ไอ้ที่ชื่อไปนี่ นี่แน่ ออกนู่นเลย ยังครับ นี่แน่
เอามาอยู่พี่
นี่แน่นี่แน่ แน่ แน่ นะ เอา นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
สวยพี่ดำ
นั่นแหละเรียบ